สวัสดีครับเอฟ
หวัดดีค่ะ
ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีครับป้ารวยไม่เลิก
หวัดดีค่ะ
โอ้วันนี้น่ะ
คนมีโชค
วันนี้หน้าตาสดใส
อืมเอาอันอันไหนก่อนเนี่ยเป็นสวนๆกันอยู่อันเป็นไหนก่อนนี่ผู้ใดนี่
รวยไม่เลิกค่ะ
โอ้อันนี้รวยบ่เลิกเนาะ
จ้า
อ่า เป็นจังไดพากันมานั่งอยู่หน้ากล้องนี่สิเว้าอีหยังสู่
เอา
เอฟ ซี ฟังมื้อนี้
มือนี่มีแนวทางตัวเลข สายไหม
หืม
ครับ สายไหม
เข้าใจผิดหรือเปล่ามันมีแต่สายไหม
บ่
ว่ามีแต่สายไหมแถวกรุงเทพบ่มาจากทางกรุงเทพบ่
ใจเย็นๆสิเราสู้ฟัง
บ่ว่า
เอ้ยอย่าเข้าใจฮ้อนครับ
<laughs>
เป็นเลข ลับสายใหม่
เลขรับสายไหม
ครับ เพิ่นบอกว่าสายในเนาะป่าเนาะแต่ว่า
จ้า
จักสีในหยังล่ะในป่าในเขาหรือสีในกงในกองหรือในหยังกับบ่ฮู้
ตรงนั้นบ่สนดอกสนแต่ว่าสถิติเป็นได
โอ้ย
ถึงมาแล้ว เป็นปีแล้วจ้ะปีสองปีแล้ว
ถึงปีสองปีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจว่าที่ ที่ป้าบอกว่าอ่ามีมีเลขไอ้พวกสามหางแตกที่ว่ามาจากทางในที่เล่าสิเอามาเว้าสู่ฟังน่ะแม่นบ่แม่นแม่นซุมนี่บ่แม่นเดียวกันบ่เอ้า
นั่นละ ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
จะว่าข่อยว่าข่อยงงอยู่เอ้าได้เลขทางไหนมาอีกเนาะคนมีโชคว่าซั่นดอก เอาไปที่ไปที่มาสถิติ
สถิติ อ่าถูกจนขึ้นนับงวดบ่ได้หะนะ
หึ
นับงวดบ่ได้ว่าถือติดต่อกันจากงวด
โอ้ย ปานนั้นบ่ดินี่
ปานนั้นดิ
บ่หลุดเลยนะ
มีหยุดมีหลุดแต่ว่านานมากกว่าจะหลุด
โอ
แล้วล่าสุดคือผมเอาซื่อๆเด้อ
้
ไอ้ข้อมูลนี่ก็คือ รวยไม่เลิกเป็นผู้นำมาบอกผมมาสองงวดแล้ว ผมบ่เสือ
บ่เสีย
บ่เสือ
เจ้ามาอยากนำแต่ใครอยู่นี่
<laughs> บอกผมมาสองงวดผมบ่เสือเนาะ
เออ
อันนี้เขียนไหมเขียนไหมเด้อ
เขียนไหม
อันนี้เขียนไหมซื่อๆครับผมข้อมูลข้อมูลเก่าแต่เขียนไหมเขียนให้เบิ่ง
โอ้ข้อมูลเก่าแต่เขียนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มจักบาทกันเด้อบัดเด้อ
นี่ที่งวดที่อ่าทางป่ารวยไม่เลิกนี่เพิ่นบอกผมมา
โอเค
วันที่สิบหกมิถุนายนนี่
อ่า
คือเลขนี่เพิ่นเสียให้มา สองหางสามหางสี่หางคือเต็มที่ครับ
โอ้
คือว่า ถืองวด บนล่างก็มีหาละงวดเลขเลขสี่คู่นี่
แม่นจ้ะถือบนล่างก็มี
อืมเข้าทั้งบนทั้งล่างที่บ่
จ้าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เล่นหลายเนาะบ่มีทุนหลาย
ถือเป็นปีปานนั้นวันที่
สองปีพุ่นแล้วแต่เพิ่นบอกมาอยู่นี่แม่น
สองปีพุ่นน่ะ ว้าย วิลล่าแถวนั้นมันเพิ่นซื้อเอาเบิดแล้วบ่คันถือคักปานนั้นคือเพิ่น
ก็ ซื้ออยู่แน่นล่ะ
ฮะ
ซื้ออยู่แน่หั่นล่ะ
โอ้บ่นั่น
อืม
คือว่าเพิ่นซื้อคอนโดให้เช่าตั้งหลายหม้อง
หลายอยู่
ย้อนถือเลขลูกชุดนี้เนี่ย
ถือเลขอืมแต่ว่าบ่
เอ๊ะเพิ่นได้
แม่น
มีทุนเนาะ
มาใส่มาคักมาแน่ถึง
เพิ่นว่าสายในอันนี้เฮาก็บ่แน่เนาะเพิ่นก็บ่อยากให้บอกหรอกว่าในกรงในกล่องอีหยังแต่ว่าให้ให้ฮู้ว่าสายใน
โอ้ โอ้
เอาที่แน่ๆเอาง่ายๆเลยขอให้เลขมันถูกต่อไปเฮาก็บ่สนใจตรงนั้นดอก
เออเอาเอาเอาเฮาเฮาบ่ต้องไป
ครับ
นั่นดอกไว้จะไปสนใจว่าสิในสินอกต่อไปว่าแต่เลขเพิ่นให้มาหน่อยหางแล้วก็คือถูกนี่โอเคแล้ว
ครับ แล้วบัดนี้ที่สำคัญเด้อ
อืม
คนที่ให้ข้อมูลนี่บ่แม่นว่าโทรศัพท์มาให้เด้
บ่
บ่แม่นว่าคนบ่รู้จักมักหน้า เป็นคนใกล้ชิดเอ้าเพิ่นเป็นผู้ใด
เพิ่นเป็นป้า
โอ้เป็นป้า
จ้ะเพิ่นเป็นป้า
ครับ
บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆสิได้เลขมาโลดตัวนี่
แม่น
บ่
แต่ว่ามันสนิทชิดเชื้อเพิ่นบ่ให้เลย
เพิ่นบ่ให้เลย
เออ
บัดทีนี้
เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์บ่ฮี่นี่
บ่เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นย้านมันดัง
โอ้
เพิ่นก็คันได้เลขมาเพิ่นก็ มากระซิบบอก
บ่
เพิ่นก็บอกตาพี่น้องเพิ่นน่ะหางเที่ยก็บ่ซื้อดิบอกมาของบ่มักเนาะ
อืม บ่รวยไปเลิกเลยน้ำเพิ่นจักเที่ยบ่ฮี่นี่
ก็ได้อยู่ได้ซื้อก็บ่มีทุนหลายเนาะห้าสิบบาทร้อยหนึ่งไงถืออยู่เรื่อยอยู่จังซั่น
อืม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 
แต่ว่าเพิ่นผู้มีทุนเพิ่นก็ซื้อหลายโพดตัว
โอ
ได้อ้ยู่
ยเนาะ
จักจักหลายบ่หลายเนาะจนเพิ่นได้ซื้อคอนโดคือว่าล่ะ
เออ เออ
ก็แสดงว่าบ่ ที่เพิ่นได้นี่คือมันสิเป็นลักษณะจังซี่
มันเปลี่ยนได้เอา
จังหวัดสิบหกนี่
เออ
เพิ่นสิเน้นเลขมา งวดหนึงเนี่ย บางงวดก็สองหางบางงวดก็หางเดียวคือตัวเน้นเด้
ตัวเน้น
แม่นจังหวัดสิบหกนี่คือว่าเพิ่นได้หลายแต่มันเข้าตัวเน้น
โอ้มัน
ได้
งวดนี้ได้หลาย
เข้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ครับ แล้วงวดนี้เป็นจังไดบ้าง
งวดนี้เพิ่นก็ได้หนึ่งเจ็ดหางบ่ได้หลายเพราะว่าเพิ่นเน้นตัวนี้
โอ้ถ้าเข้าตัวเน้นนี่คือโชะเลย
เพิ่นเน้นเก้าเจ็ด
ชุด
โชะ
แต่ว่ากันซื้อท่อกันสู้ตัวนี่ก็ย่านได้กำไรหน่อย
ก็มั่นใจ
<laughs>
เออ
เนาะมั่นใจว่างวดนี้บ่ต้องไปเล่นดอกตัวอื่นๆก็บ่ต้องเล่นเล่นโลดเก้าเจ็ดว่าซั่น
ครับ
โอ้งวดนี่
คันหือคันอยากซื้อตัวอื่นก็ซื้อโลดซุ่มตัวรองเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
โอ้โธ่
มันก็ออกหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
เพิ่นเพิ่นหนักที่เก้าเจ็ดงวดบางหันเพิ่นมั่นใจเนาะ
มันเปลี่ยนจังซั่นนี่คนมีโชคเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังบัดฮอดหูเฮานี่มันสิเป็นจังไดเฮาสิ เฮาสิคือเพิ่นบ่ดวงเฮาสิคือดวงเพิ่นบ่แต่เก่าคันฮอดหูเฮานี่มาแล้วแจ๋แจดไปโลดดิ เออบัดวาวเพิ่นน่ะปล่อยขึ้นใส่ติดลมดีปานหยัง บ่าวโตวาวโตปล่อยขึ้นทั้งฟ้ามีแต่ที่หัวสักลงมาเนาะ
หัวสักลงอย่างเดียววะ
โอ้ยดูอังคือกันนี่
งวดนี้ ผมมักหนึ่งหกเนาะผมก็เลยผมเลยบ่สนใจเลขชุดนี้เลย
อ่า
ครับงวดงวดก่อนหน้าที่ให้ข้อมูลมา งวดนี้
อ่า
ก็คือเป็นเป็นงวดแรกที่ผมได้ข้อมูลที่พี่ป้าเพิ่นมาบอก
โอ
พี่ป้าเพิ่นบอกว่าเลข
้ อืมอืม
เลขป้าอะไรมาตัวนี้ว่าซั่น
ครับ
ชุดนี้ก็เลยงวดแรกคือบ่สนใจก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นญาติเป็นคนสนิทเนาะก็นึกว่าผู้นั้นโทรมาบอกผู้นี้โทรมาบอกจังซี่นะ
อ่า โอ้โทษหลายแต่ดิเว้าซื่อตัว ผู้สิมาให้แนวทางหลาย
ครับ
แต่ว่าบัดนี้คันเฮาสิลงคลิปมาล่ามจามจ้าซาซ่าใหญ่อย่างไปหลายมันสิเป็นเลขหลายตัว
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นสิว่าสองว่าแปด นั่นต่อไป เออ เพิ่นสิพิยาสินายเฮา
เออ
จะเลย โดย ส่วนมากที่ลงคลิปนี่ก็มีแต่เน้นนี่มีแต่ อ่าว่าง่ายสถิตินี่เคยถือมา
แมน
ค่อยเอามาลงเด้
เฮากลั่นกรองแล้ว พิจารณาแล้ว
อ่า ค่อยเอามาลง
ว่าน่าสนใจแมนจังค่อยเอามานำเสนอให้
อ่า
เอฟ ซี เบิ่ง
อ่าแต่ปานนั้นก็ยังไปถือไปถือผู้บ่ทันกันกล่องคุณบัด
ครับ เนาะแต่ว่าก็คือยังว่าล่ะเนาะ ที่เฮาเห็นบ่อยๆคือเวลาเลขมันสถิติสิมาดีปานใดก็ตาม
<laughs> อ่า
พอดังปุ๊บพอคนส่วนใหญ่ให้ความสนใจ
อืม
ออกข้างๆสุยสุยปิด
เอาทั้งข้าง สุยไปแต้มเดียวนี่
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลขสุยพร้อมปล่อยเลขสุยพร้อม
ผู้สุยบอกงี้จังได
<laughs> เอาวันนี้เฮากลับมาขยับมาว่าเลขว่านี่เป็นจังไดแน่
เอา เอาเอาบาทนี้
เพิ่นได้มาตั้งแต่มื้อใดนี่
ได้มาตั้ง อาทิตย์กว่าแล้วเนาะตองวดพุ่นเนาะที่มาเว้าให้ฟังเนาะ
ครับ บาดนี้เดี๋ยวป้าลองเว้าเบิ่งดูว่าเห็นบ่ชัดเจนบ่ครับตัวเลข
ชัดเจนชัดเจนครับอ่ะ
วันนี้เพิ่นมีมาให้สี่หาง
แม่น
เพิ่นเว้าว่าจังไดแหน่สำหรับแนวทางตัวเลข
อืม
ก็เพิ่นบอกว่างวดนี้ก็มีเท่านี้ล่ะ
เอาไปแล้วบัดนี้
คัน เด่นก็คือเด่นเลยหนึ่งห้าสองห้า คันตัวกันนั่นคือสองเจ็ดกับห้าเจ็ดน่ะอยากซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้หาลังเที่ยสี่ตัวมันเข้าบนเข้าล่างเพิ่น
โอ้
เนี่ย
ว่าจั่งซี้
โอ้ที่โตที่โตนี่เคยเข้าบนเขาล่างพร้อม
แม่น
แม่นเพิ่นว่า
วุ้ย
สี่หางเข้าบนล่างนี่ผมงึดคือกันแล้ว
มันเคยเข้าน
โอ้ย
ครับ
ะ
โอ้มันโพดไปดอกเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวก่อนจะได้ไปจองรถไว้สักวันดอกงวด
แต่ว่าผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
อ่า
สองตัวนี้ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้ติ
ก็หมายถึงว่าหาลังเที่ยมันก็มาเข้าตัวกันเพิ่นมั่นใจนี่เด้เพิ่น
อืม
เพ่งไปแล้วเด้
โอ้นึก
อ่า
เพิ่นซื้ออย่างละร้อยตัวนี่สองตัวนี่
ว่ามัน
โอ้
ตอนนี้
ร้อยใบบ่
ซิมเบิงซิมเบิง
เพิ่นซื้ออย่างละร้อยใบเนาะ
เออนั่นแหละเออร้อยใบ
เออ จังว่าซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้บ้าคันบ่ซื้อมันสิได้มานำหยังเออ
ก็หมายถึงว่า
บ่แม่นหมายถึงตัวรอง
ขั้นตัดสินใจว่าบ่มัก
เออ
อืมบ่ว่าที่ที่จริงแล้วเด้อที่ที่เว้ากันตามหลักอีหลีนี่ งวดนี้นี่ เน้นมาสองตัวบัดนี้งวดนี้แม่นบ่
แม่น
ตัววงกลมไว้น่ะมีสองตัว
ครับ
สุสุเทื่อนี่ก็วงตัวเดียวบ่
สุเทียกะวงตัวเดียว
บ่บัดนี้วงสองตัว
งวดว่างหันงวดว่างหันเพิ่นกะวง เก้าเจ็ด
โอ
มัน้ก็ออกหนึ่งเจ็ดเนี่ยเพิ่นก็
โอ
บัด
เลย้วางสั้น
เพื่อป้องกันการคาดเคลื่อนตัวเน้นก็เลยวงคือที่บ่วงสุสุโตรถบ่หั่นเหรอ
เราเราบ่มักเราว่าตัวนี้บ่ซื้อก็ได้เด้
บ่
บ่โอ้โอ้เปลี่ยนสั้น
สองตัวนี้บ่ซื้อก็ได้
อืม
งวดว่างหันแล้วก็วางสั้น
ครับ
อืม
เล่นตัวเดียวรถหันเก้าเจ็ดนะซุมอื่นมาซื้อก็ได้ดอกแล้ววาง
บ่
อ่า
สิ
<laughs> โอ
มันเป็นออกหนึ่งเจ็ด
้ยเนาะ
โอ้ยสาธุแม่วาสนาให้ได้โชคได้ชัยน้ำเพิ่นจังๆเทียในแม่บัดมาฮอดหูโตนมาแล้วแถแถด อ่า
เพิ่นว่าจังสั้นเนาะอืมเด็ก
ครับ แล้วเอา มันก็มีข้อสงสัยนิดนึงเนาะเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากถาม
เอาลองว่า
สองงวดที่บอก ก่อนหน้านี้เนาะเบิ่งตัวเลขมันเข้าตัวตรงนะ
อ่า
บาดนี้ปกติมันมีเข้าตัวกลับบ่ครับอันนี้คือ ผมผมสงสัยฮะ
บ่กลับ บ่กลับ
โอ้เลขเลขสี่หางเนี่ยคันตือกตือกตรงเลย
เลขเราบ่เคยเข้ากลับจักเที่ยดิ แม่น
บ่ต้องกลับบ่
บ่กลับห่วย
เลขเราบ่เคยกลับจักเที่ย
โอ
โอ้แม่นแล้วสันบาน้เฮา
ย
ประหยัดต้นทุนไปเลย
แต่ว่าถึงสิว่างวดนี้มันอาจสิกลับแต่ว่ามันบ่เคยกลับตามสถิติที่เราให้มา
ที่เคยได้น้ำเพิ่นเคยถือน้ำเพิ่นมา
แม่นแม่นบ่กลับจักเที่ย
บ่ต้องกลับ
บ่กลับจักเที่ย
โอ้แล้วสองตัวนี้บ่ซื้อก็ได้
กาจังซั่นก็คือกันล่ะกับงวดว่างหัน
เอ้ ย
อ่า
งวดว่างหันเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นคือกัน
ครับ
เพิ่นก็ว่าซื้อรถซื้อเก้าเจ็ดตัวเดียว
อื
อืม
ซุมอื่นบ่ซื้อก็ได้ว่าจั่งซี้
ม อ๋อ
อืม
ก็จังว่ามันได้หน่อยตัวมันถูกหน่อยเพราะว่าบ่ซื้อก็ได้ มันซื้อหนึ่งเจ็ดหน่อยๆนึง
อ่า ก็เตือกใจคนมีโชคคักแต่เนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งในตามีเลสในแล้วสงสัยมื้อแลงนี่สิเตรียมป้อมใส่เขา ป้อมเขาในเราแล้วที่เดียวเบิ่ง
ว่าอยู่ขวางไว้สองตัวอยู่ดิ
จัดไป
เลขเพิ่นบ่กลับ
สิได้เศร้าเกี่ยวหญ้าว่าหือบาดนี่เหรอ
เออ เออ คันมันคักปานนี้ติ
จังวะ โอ้ยแม่นี่ดีบ่ป้าบ่ต้องกลับว่าติ
ก็มันเป็นซั่นอีหลีจักมันสิแม่นบ่แม่นแต่ว่ามันเป็นซั่นตามที่เฮาได้ซื้อ
โอ้
อืม
นำเพิ่นน่ะบ่เลขบ่กลับยากจักเที่ย
ครับ
อืม
เอา
แต่ว่าบนล่างน่ะให้ซื้อไว้ดิบ่แม่นบนต่อบนดิ
ครับ
ให้ซื้อบนกับล่างหาง
โอ
โอ
เที่ยมันเข้าบนหางเที่ย้
้
เป็นจังซั่น
มันเข้าล่าง
โอ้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 เลขบ่ต้องกลับแต่ว่ามาบนก็ได้มาล่างก็ได้
หังบ่กลับ
โอ
เอาเด้อค้รับ เอฟ ซี ฟังเด้อ
โอ้อย่าวางซั่นต่อให้ผมแก้ข่าวนะ
เอา
กลับไปแน่เด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าไปเชียร์คักหลายเพราะว่าสี่หางนี่ กลับให้มันเป็นแปดหางซะต่อไป อันตรายเกินไปแล้วเนาะ
อืม
สิบ่ ผู้ใดอยากกลับก็กลับนะ
เออ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่เคยซื้อบ่เคยกลับ
บ่เคยกลับ
บ่กลับ
อืมคันออกมาออกมาตามนี้เลย
ครับ
ตามนี้เลย
แปลว่าเพิ่นแม่นหลักหน่วยกับหลักสิบขนาดเด้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ คันเปลี่ยนจังซั่น
บ่ผมว่า
อ่า
ถ้าบอกเพิ่นบอกว่าผมเป็นเลข เลขลับสายในเนาะ
อ่า
ก็จักเพิ่นได้มาจังไหนเพิ่นหังบ่บอกที่ไปที่มาเพิ่นมีแต่ว่าได้มาแต่ทางในจักในไส
เออ เออจากในหยังนั้นบ่
อ่าจังในใจ
แม่นเลาก็ว่าจั่งซั้น
อืม
ว่าบ่เพิ่นไปเปิดหีบพ่อหื้อใด
จังวะ
ในหีบบ่
โอ้ยถ้าว่าเลขซ้ำนี่แล้วบ่ต้องกลับนี่โอ้มันบ่แม่นธรรมดาเด้
บ่แม่นธรรมดาบ่แม่นธรรมดาเลขละงวดสามสามหางจ้อยละงวดสองหางจ้อย
แม่นครับลางวดสามหาง
มีงวดนี้หลายหางนี่สี่หางเนี่ย
งวดที่เคย คือว่างวดที่เคยให้มาสี่หางก็มีคือกันแม่นบ่เออมีคือกัน
มีมี เป็นบางเที่ย
สองสามสี่อยู่ประมาณนี้แม่นบ่ครับ
อืม
แม่น สิบ่เกินสี่แต่ว่ามันสิมีสามมีสองอยู่แค่นี้นะ
โอ้
เต็มที่ไม่เกินสี่ เลขสามตัวมีบ่ครับ
บางเที่ยก็มีงวดบางหันเราก็ได้อยู่อันหนึ่งเจ็ดน่ะเราจับสี่ใส่จากหลักร้อยเราก็มีแต่ว่านี่เราบ่ทันบอก
บ่ อ๋
อืม
ตัวหลักร้อยแล้วบ่ทันบอก
อ
เอามีหลักร้อยมาอีกบ่เดี๋ยวนี้สามตัวน่ะ
แมน แมนโค้งสุดท้ายแล้วสิโทรมาอีกเทื่อนึงแล้วสิบอกทีนึง
เคยเคยแตกสามตัวบ่บัน เคยแตกเพิ่นเคยแตกสามตัวบ่
กังวลเมื่อกี้นี่เด็กมันได้สามตัวกัน
งวดว่างหันเด้
โอ้
ยังวะ
แล้วได้
ยงวดบางนึงหั่น
เออ
บู๊ย
แต่ว่ามันบ่เข้าตัวเก้าเจ็ดซื่อๆตัว
เออมันไปเข้าตัวร่องนี่
มา
อืมมันไปเข้าสี่ หนึ่งเจ็ดค่ะมันเข้าสี่เก้าเจ็ดน่ะบ่
ได้อีกสามห้องคอนโด
ลองเบิ่ง
โอ้ยข่อยคือเจริญพรแต่เนาะกันเป็นแนวนี้ข่อยคือดีใจบ้านมันถูกแล้วแต่มันเรียก
แม่น
อุ้ยแต่ว่า อย่าเราจัง สิบห้าเห็นมาอยู่ในนี่นี่ดีใจยุ่มหมดดิ
อืม
บ่
เธอใจบุญมากด้วยขนาดเลยลอตเตอรี่เต็มกระเป๋า
บ่ถือจังไหนอยู่ในกระเป๋ามีแต่สิบห้า
ก็เล่าให้มาตั้งแต่ตองวดเนาะหังบ่ทันเว้าที่มาเว้าให้ฟังก็ได้
อ่า อ้าวเปลี่ยนโอกาสของข่อยละมันข่อยสิได้ย่อเย้ยโม่ละผู้ใดว่าสิสิบห้าบ่มาห้าสิบเอ็ดบ่มานี่
เออ เอางวดเก่างวดเก่าเอาบาทนี่เอาไว้งวดหนานี่เนาะ
เออ เออ
บ้า ก็ สองงวดแล้วเนาะแต่บ่เสือเพิ่น
เออ
งวดนี้ค่ะสิสิลองเสือเพิ่นเบิ่งซะดอก
เออลองเสือเพิ่นเบิ่งแต่ว่า เอฟซี
เนาะ
ให้ใช้วิจารณญาณเด้
ครับ เอฟซีต้องใส่วิจารณญาณ
ส่วนส่วนตัวของเฮาเฮามาเข้ากับสิซื้อแต่ว่า เอฟ ซี นี่ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุน
ครับ
อ่าพ่อพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ถือว่าโอกาสดีที่ได้เบิ่งคลิปนี้ได้ตัวเลขแนวทางไป
ครับ
แต่ว่าสิลงทุนบ่ลงทุนให้ใช้สติดีๆ
แมนแมน
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกมาอยู่พี่บุญรักษ์นี่มันคนละทีบกันอยู่เด้
ผู้บอก ผู้ผู้เขาบอกนี่อยู่พี่บุญรักษ์แต่ว่าเจ้าของข้อมูลอยู่
อ่า อยู่กรุงเทพ
อยู่บางกอกคือกัน
อ่าอยู่บางกอกคือกัน
ครับ
อ่าผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่บางกอกว่า
<laughs>
อ่าเอา จังซั่นตัว เนาะให้ใช้วิจารณญาณหลายๆเด้อครับ
ครับผม
เอฟ ซี ครับเฮาก็บ่ได้ว่าฟันธงสิถือเฮาบ่รู้ว่าเลขสิถือเด้แต่ว่าข้อมูลใดดีเฮามานำเสนอซื่อๆอ่าให้เอาไปวิเคราะห์ให้ว่าแบ่งปันแนวทางกัน
แมน เอามานำเสนอให้ฟังครับ
เนาะ
ครับผม
ถือบ่ผิดเอ้าเดี๋ยวงวดหน้าค่อยตามงวดนี้เบิ่งอีกก็นะจังสิก็ได้
แมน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 จังสั้นก็ได้ครับ
อ่า เนาะ
แมนแต่ว่าตัวนี้นี่ ไม่ต้องพูดถึงเนาะ
อ่า
เพราะว่าเต็มกระเป๋าเจ้าแล้วตอนนี้
เออบ่ต้องพูดถึงตัวนี้อ่า
เอากัดเท่านั้นตัว
เออเอา
มีความชัดเจน
เอาสรุป
ครับผมเอาเอา
เอาก็
เอซี่แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะ
แคบแล้วแคบแล้วเพิ่นแคบแล้วล่ะอ่า
ครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับผมติดตามรับชมรับฟังครับผม
ขอบคุณค่ะ